ฤๅษีตาไฟ หรือผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาจนอาคมแก่กล้า ว่ากันว่าเป็นฤๅษีที่มีสามตา ตาที่สามจะอยู่ที่หน้าผาก ในภาพยนตร์การ์ตูนก็มีดราก้อนบอลก็มียำฉา ส่วนของจีนก็มีเทพสามตาผู้มีอิทธิฤทธิ์ ส่วนฤๅษีตาไฟของเราไม่ได้มีสามตา เพราะเป็นบอนสี เราไปดูกันค่ะ บอนสีฤๅษีตาไฟค่ะ ฤๅษีคือผู้บำเพ็ญเพียรมุ่งไปในทางใดทางหนึ่ง จนรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นๆ ในตำนานฤๅษีมีทั้งเหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ คำว่าฤๅษีจึงมาจากความเลื่องลือ ลือกันไปว่าฤๅษีตนนู้นเก่งอย่างงู้น ฤๅษีตนนี้เก่งอย่างนี้ จึงเป็นที่มาของคำว่าฤๅษี หามาปลูกกันนะคะ บอนสีฤๅษีตาไฟค่ะ